Nice.
ศึกดวลร้อยหกสิบเก้านะครับผม ก่อนเราจะไปดูศึกดวลเราก็เตะบอสเล่นก่อนนะครับผม ว่าจะเตะนะครับผมแต่ไม่ดีกว่านะครับผมไกลเกินนะครับผม เดี๋ยวจะเสียเวลาเราไปดูลานประลองดีกว่าครับผมศึกดวลนะครับผมสัปดาห์นี้ว่าแชมป์ฝั่งฮีโร่กับปีศาจจะโหดขนาดไหนครับ ก็แชมป์ก็เป็นรูปโปรไฟล์ทัตสึมากิไปกับทัตสึมากิกรอบหมูครับผม ครับเริ่มเกมมาก็ฝั่งสีน้ำเงินได้เปิดก่อนครับผม ก่อนหน้ากากหวานฝั่งน้ำเงินได้บุตรความเร็วก่อนครับผม ก็ตบหมาไปหนึ่งทีครับ ขอตามไปจีนอสครับผม ยิงเข้าไปครับเข้าหรือเปล่าครับ damage ไม่เข้าผม โดนแฟดไล่สับครับผม ตามด้วยทัตสึมากิใส่ฟูยุไคเข้าไปติดสนามพลังไปหกตัวครับผมโอ้โห โอ้ยหน้ากากฟาเขาได้ buff คืนนะผม ไล่โจมตีไปสองทีเอ้ยสามทีตบจีนอสไปสองรอบอะ ก็ฟูยุไคคีเต้มาอีกครับผมโอ้โหก็เข้าไปหกตัวเหมือนเดิม ก็หมากระโดดตบไปครับผม ตบไม่เข้าแล้วครับผม ก็แฟดประกายแสงโจมตีเข้าไปอือไม่เข้าผมโอ้ ก็หมาฝั่งน้ำเงินได้ตบคืนกลับไปโห โดนปิดกั้นลูกไฟไปสองลูก แฟดเอ้ยแฟดนะซอมบี้แมนยิงธรรมดาเพราะมีลูกไฟใช้โอ้โห ก็เจอสนามแรงบิดเข้าไปโอ้โหไม่เข้าครับผม ฝั่งนั้นก็ใช้กันอัศวินกับเคลื่อนปาดไปสามล้านหกโอ้โหแรงมากครับผมโล่แตกแล้วครับสองซอมบี้แมนแล้วผม ก็หน้ากากหวานฝั่งน้ำเงินได้ boost ความเร็วมาโอ้โหไล่โจมตีไปทีเดียวโอ้โหทำไมฝั่งนี้มันโจมตีเดือดเนาะ จีนอตเป่าโอ้ยเข้าหรือเปล่าก็ยังไม่เข้าโอ้ยจีนอตเอ้ยแฟดซับไปก็ไม่เข้าติดโล่
不愉快消えて。
ฟูยุไคเจเต้เข้าไปครับผม รอบนี้จะมีใครเบิ่มสมุนหรือเปล่าครับผม ตายแล้วผมหน้ากากหวานขึ้นสวรรค์แล้ว ก็ตามด้วยแฟดประกายแสงโหยติดต้านทานไปซอมบี้แมนแล้วผม
不愉快消えて。
ฟูยุไคคีเต้ไปโหยรอบนี้เท่าไหร่ครับ ก็ turn ที่สองแล้วผม มีม้าตกไปซอมบี้แมนขึ้นมาเกิดตายเกิดตายโห ปูบอมตีธรรมดาพอผม เจอลมหมุนตัดเหล็กเข้าไปโหแม่เข้าตัดนิวไว้ผมแฟดสับกลับไปครับผม อัศวินเคลื่อนปาดรอบที่สามครับรอบสองนี่หว่า ปาดไม่เข้าผมเอ้ยโล่แตกอะโล่รอบสามขึ้นมาแล้วผม ขออัศวินนะกากหวานได้บูทความเร็วให้เพื่อนนะผม ตามด้วยบักจีเนาะเป่าเข้าไปอือเท่าไร แฟดสับกลับไปครับไม่เข้าครับผม
不愉快
วิยไคคีเอเต้เข้าไป
消えて。
สามล้านนะครับผม แฟดสับกลับคืนนี่โอ้แฟดนี่อะไรโจมตี แฟดโจมตีเข้าไปก็ยังไม่เข้าครับผม พอหมาตะปบขึ้นมาสี่ล้านโอ้โหหมาตบแรงจังวะ โดนแฟดไล่สับกับคืนโอ้
不愉快消えて。
ฟูยุไคเคเต้กับคืนไปโอ้โห ก็ฝั่งไหนจะเดี้ยงก่อนกันนะผม หมาตบธรรมดาพอ ซอมบี้แมนได้กายเกิดตายเกิดอย่างเดียวครับผมเพราะติดสนามพลังไปครับ ลมอุลตร้าเล็กโอ้ ห้าแสนเองเบามาก มันเตือนตัวแทงครับมันตีแรงไงล่ะ หน้ากากหวานวุดความเร็วไหมครับผมตบไปทีเดียวโอ้โหทำไมมันตบได้แต่ทีเดียววะ ตีน็อตเป่ารอบนี้จะเข้าหรือเปล่าโอ้โหเจ็ดล้านแล้วผม โลแตกอะไรสุดๆฟุยไข่คีเต้รอบนี้เข้าไป
不愉快消えて。
สามล้านสองครับผม อืมแฟดสับกับคืนครับผมไม่เข้าแฟดโดนสนามพลังตายกันไปแล้วครับผม ก็มาตะปบทัตสึมากิตายแล้วครับก็ตายไปแล้วผมเหลือหมาเพียงตัวเดียวติดไม่ย่อท้อครับผมหมาตรงนี้ก็ตะปบกับคืนมาโหยทอะไรครับผม ไม่เข้าครับผมรู้ว่าซอมบี้แมนยิงธรรมดาพอสี่กระดูกหักคูบอมไล่สับครับผมหมูตายครับผม ก็คู่นี้ก็โหดกันมากครับผมพลังก็แตกต่างกันประมาณหกล้านครับผม เรามาดูฝั่งปีศาจกันบ้างครับผม โหยฝั่งปีศาจได้น้องสาวได้แชมป์นะครับผมพี่สาวก็โดนตบไปครับผม ไปครับผมมาดูน้องตบพี่ครับผมรูปโปรไฟล์ฟุบุกิไฟทัตสึมากิครับผม ก็ฝั่งน้ำเงินได้เปิดก่อน เปิดได้ยุงแดงก็ปาดโบรอสเข้าไปเจ็ดล้านของโบรอสขึ้นสวรรค์แล้วผมตามด้วยลูกเตะราชันเตะกิโรไปอื้อหือเจ็ดล้านตายไปอีกตัวครับผม ตามด้วยโกเกสึอื้อหือล้านหกครับผมลุงไล่ตอมไปครับผม ฟินิกก็ตายไปแล้วผม ก็ตีธรรมดาจากเกียโรเพื่อลุงโจมตีครับผม ลุงโจมตีสองรอบไล่โจมตีดีจังเลยยุงอะ <laughs> ฟินิกเกิดมาใช้ ulti ครับลูกไฟใส่แถวหลังไปครับผมยุงไล่ตอมครับผมตอมฟินิกไปครับผม อืมโดนต่อยธรรมดาพอคันคันอืมยุงไล่ตะปบตามครับผมโหยุงฝั่งเขาก็ ก็ยังไม่ตายครับผม ฟินิกตีธรรมดา ยุงไล่ตอมยุงนี่มันตอมดีจริงเลย ยุงฝั่งแดงตอดมาผมอะไรโอ้โหโดนสะท้อนไปครับโหตอดดงไม่ตายโดนตายเองครับผมโดนสะท้อนครับผม พอลูกเตะราชันจะรอบนี้จะแรงหรือเปล่าครับผม ก็ฟินิกเลี่ยงแล้วครับผม พอยุงปาด ฟินิกไปอีกสามล้านเจ็ดนะผมฟินิกตายครับผมตามด้วยลูกเตะราชันเตะโกกสึไปอื้อหือสองล้านเจ็ดแล้วยุงไล่ตอมต่อสองล้านสองผมไอโกเกสึมันถึกจริงเลยปัดโกเกสึเข้าไปโหห้าแสนแล้ว ยุงไล่ตอมไปอีกสองล้านโอ้ยุงนี่มันตอมอะไรกันเลย เกโรตีธรรมดายุงไล่โจมตีครับผม ยุงไล่ต่ออีกทีนึง โอ้โหล้านเก้าเอง ก็ฟินิกฝั่งแดงเปิดมาแล้วก็ตีไปแถวหลังครับผมเกโรก็ยังไม่ตายโดนยุงไล่ตอมไปก็ยังไม่ตายครับผม ยุงตีเถอะเอ้ยยุงไปแล้วเกียเอ้ยฟินิก ยุงไล่ตอมมาเกือบตายแล้ว รอบสองกับยุงฝั่งแดงตอดมาครับผมโอ้ยเกียโรขึ้นสวรรค์ไปแล้วผมตามด้วยยุงไล่ตอมโกเคสึครับผม ก็มาดูรอบสามครับผมยุงปาดเกียโรเอ้ยเกียโรนะฟินิกไปแล้ว ตามด้วยลูกเตะอวกาศแล้ว เอ้ยสองล้านสี่ครับเกียวเกสึขึ้นสวรรค์ไปตามด้วยหมัดโกเกสึใส่ยุงโอ้โห นี่มันโหดจริงๆเลยอืม ฟินิกเกิดมาแล้วใช้หงลูกไฟเอาใส่หงลูกไฟครับผม ยุงไล่ต่อมาฟินิกตายหรือเปล่าก็ตายแล้วเกิดมาครับผม ฟินิกเกิดมาก็โจมตีฟินิกไปครับผมล้านสองฟินิกฝั่งแดงเบี้ยงไว้ครับผมโดนยุงปาดมาอีกล้านหนึ่งโหขึ้นสวรรค์แล้วผม ก็มาดู turn ที่สี่ครับผมยุงฝั่งน้ำเงินตอดลงไปครับผมหกล้านแล้วขึ้นสวรรค์แล้วผมโอ้โหพลังนี่ยี่สิบล้านกับสิบเก้าล้าน ห่างกันแค่สองหมื่นเนี่ยครับผมก็โอ้โห ฝั่งน้องได้แชมป์ไปครับผม ก็เราไปดูศึกข้ามเซิร์ฟกันดีกว่านะครับผม นะศึกเขตศึกไรที่สิ้นสุดนะครับผมโอ้โหเรา รอบสิบหกทีมนี่ก็ โหนี่มันโล่ระวิบระยับจริงแล้วผม ก็ยังดูไม่ได้ครับผม ทายแชมป์เหรอก็เดี๋ยวค่อยมาทายทีหลังครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม